สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่นะ พบกันนะครับ พระเครื่องทั่วไทยนะครับ ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะพี่นะ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เหมือนเดิมเลยนะพี่นะ มา องค์ละหนึ่งร้อยนะครับ ใครซื้อครบสามองค์ส่งฟรีเหมือนเดิมนะนะพี่นะ อ่ะ ก่อนจะไปรับชมนี่ มีชุด มีชุด มีชุดนี้นี่ จัดหนักจัดเต็มให้นะพี่นะ นี่ มีทั้งหมด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม กล่องนะครับ จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงพ่อกวยมีสี่กล่องนะพี่นะ สมเด็จแหวกม่านหลังศิวลูศิวลีนะครับ ที่เหลือเป็นกีบบัวหลวงปู่โต๊ะ แล้วก็ยันอะไรนะจันลอยนะครับ แล้วก็รูปเหมือนนะพี่นะ หมดนี่นะพี่นะ ยี่สิบสาม กล่องนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะพี่นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะพี่นะ อ่า ใครสนใจก็พิมพ์ปิดมาได้นะพี่นะ อ่า นี่ก่อนจะไปรับชมนะ มีพระเหมานะครับ พระเหมา อ่า โละไปเลย มา เรามาเริ่มองค์ละหนึ่งร้อยต่อนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยนะพี่นะ มา สามองค์ส่งฟรี เริ่มองค์แรกนี่ เหรียญข้าวหลามตัดนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะพี่นะ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่อยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่ง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่นี่นี่ สมเด็จวัดระฆังลงรักปิดทองนะพี่นะ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่สาม ขุนแผนพายคู่นะครับ นี่ ขุนแผนพายคู่นะครับ เนื้อดินนะครับ กรุบ้านกลางนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สามนะครับ สวยๆเลย ไปกันต่อนะครับ องค์ที่สี่นะครับ ก็จะเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ ลงทองด้วยนะพี่นะ นี่ หลวงพ่ออะไรเอ่ย องค์ใหญ่ๆนะ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ นี่ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ แกะออกไหมเนี่ย อุชชู อ่านี่องค์นี้องค์ที่ห้านะพี่นะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทิมนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่ห้าพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จหลวงปู่บุญหรือเปล่าหักนะครับโอ้โหหักนะอันนี้ไม่เอาไม่เอาหัก เสียดาย อ่าองค์ที่หกเอาไม่เอาเป็นปิดตา อ่าอันนี้จะเป็นปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดง องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไป่รุ่นแรกนะครับนี่นะครับรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อไป่นะครับรุ่นแรกนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่เจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดนะครับนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะพี่นะนี่องค์นี้นะครับองค์ที่แปดนะครับนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ ไปกันต่อนะครับองค์ที่เก้านะครับ พระกุมั่งนะครับพระกุเนื้อดินนะพี่นะนี่ใครรู้ที่ใครชอบจัดไปเลยนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่เก้า ไปกันต่อนะครับ กับองค์ที่สิบนะพี่นะ องค์ที่สิบเอาอะไรดีวะนี่ดีกว่าพระปิดตานะครับองค์ใหญ่ๆเนื้อสำริดออกเขียวแล้วนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สิบ เนื้อมันมาก ต่อไปนะครับสิบเอ็ดนะครับ อ่าสิบเอ็ดเอาเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับแช่น้ำมนต์พิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสองก็จะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ ปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสามก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบนะครับเนื้อทองแดงนะครับน่าจะเป็นรุ่นแรกนะพี่นะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อตาบเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสี่มาดู ไปไหนละพระอุปคุตนะพี่นะนี่เนื้อสำริดกับเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับหน้าพระใหม่ๆเลยวันนี้นะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ ไปกันต่อนะครับสิบห้า สิบหกนะครับ นี่สิบห้าจะเป็นเหรียญฉลุนะครับนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ สิบหกจะเป็นเหรียญอัปปะก้านะครับนั่งพานหลวงปู่ทิมเช่นกันนะครับนี่นะครับสิบห้า สิบหกนะพี่นะ จัดไป องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญโชคดีนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญกระไหลทองนะครับ นี่เหรียญใหญ่นะพี่นะ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบแปด แหวนหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับ แหวนหลวงปู่หมุนนะครับ เนื้อปากก้าลงยานะครับ นี่มีโค้ดด้วยนะพี่นะ นี่ใต้แหวนมีโค้ดนะครับ สวยเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเก้าก็จะเป็นวัดระฆังนะครับ เกศบัวตูมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ ก็จะเป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนเช่นกันนะพี่นะ นี่พร้อมกล้องเดิมๆนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ พระกิ่งหลวงปู่หมุนนะครับ นี่สวยๆเลย โอ้โห สวยๆเลยนี่พร้อมกล่องนะครับ ต่อไปยี่สิบเอ็ด เหรียญหล่อหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็นนางพญาพิมพ์เทวดานะครับ นี่นะครับ องค์นี้ยี่สิบสองนะพี่นะ นางพญาพิมพ์เทวดา องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามก็จะเป็นรูปหล่อสายใต้นะครับ นี่หล่อโบราณสายใต้นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบห้าก็จะเป็นสมเด็จนะครับ หลวงปู่ภูนะครับ นี่คาบไข่ขึ้นเลยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้าสมเด็จหลวงปู่ภู องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบหกอ่ะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นี่ ตัดแบบว่าเป็นองค์สมเด็จเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่ยี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ออกสีนาคนะพี่นะ แก่นาคนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ออกปีหนึ่งเก้านะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงปีหนึ่งเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเก้าอ่ามาดูนางพญานะครับ พิมพ์เข่าตรงนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับ นี่นางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับ ผมองค์ที่สามสิบอ่าพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบนะพี่นะ เป็นพระผงสุพรรณ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเอ็ดอันนี้ก็จะเป็นแปะลงสีนะครับ นี่ทำมาจากเรซินเหรอแล้วก็ ปลุกเสกนะครับ อ่านี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบไอยองค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะพี่นะ แปะลงสี ต่อไปสามสิบเอ่อสามสิบสองถูกแล้วขุนแผนไข่พาซีกนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะครับขุนแผนไข่พาซีก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสามก็จะเป็นเหรียญเสมาฉลุนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสาม องค์ต่อไปนะครับสามสิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะพี่นะนี่สวยๆเลยองค์นี้องค์ที่สามสิบสี่เหรียญหล่อหลวงพ่อฉุย องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบห้าอ่ะ หลวงพ่อไปนะครับเนื้อสำริดกับเงินนะพี่นะนี่เหรียญหล่อพ่อไปนะครับสำริดกับเงินนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบห้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบหกเบี้ยแก้อ่าเบี้ยแก้ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะนะพี่นะเบี้ยแก้นะครับไม่รู้หลวงพ่ออะไร องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่ลงรักปิดทองนะครับองค์นี้สามสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบแปดก็จะเป็นสมเด็จแจวเรือนะครับนี่ สามสิบแปดนะครับจะเป็นสมเด็จแจวเรือ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเก้านะพี่นะ อ่าเหรียญฉลุนะครับหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญรูปไข่ฉลุหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณใครรู้ที่แบ่งปันไปเลยนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับพระหล่อโบราณนะพี่นะ ต่อไปครับสี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็น เนื้อ เงินยวงเหรอนี่พระสิบทิศเหรอ สิบทัศหรือสิบทิศอะไรประมาณนั้นนะพี่นะนี่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อออกเงินยวงนะพี่นะ เป็นหล่อโบราณนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะพี่นะพร้อมกล่องเดิมๆเลย องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญ ใบโพหลวงพ่อลีนะครับรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสอง องค์ต่อไปครับสี่สิบสามบางขุนพรหมนะครับนี่บางขุนพรหมพิมพ์ยืนนะพี่นะนี่หายากนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสาม ใส่กรอบสีนาคด้วยสวยเลย องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสี่นะครับ อ่ะ วัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับปกโพนะครับเนื้อกาบหมากนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบห้าก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้าปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันหลังแบบด้วย องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบหกก็จะเป็นพระกุหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับพระนักเลงสายเหนียวนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่สี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเจ็ดอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่นะครับสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบแปด เอาอะไรดีอะ อ่ะอกครุฑบางขุนพรหมนะครับอ่าสี่แปดนะครับอกครุฑบางขุนพรหมนะพี่นะ นี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเก้าอ่ะมาดูหลวงปู่ทวดนะครับนี่เนื้อว่านนะครับลงลงรักนะพี่นะ องค์นี้สี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบนะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญปีสามห้านะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ อ๋อรุ่นสองนะพี่นะเหรียญหล่อเจ้าสัวรุ่นสองนะครับปีสามห้านะครับนี่ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะพี่นะพร้อมกล่องเดิมๆนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะพี่นะใครซื้อครบสามองค์ส่งฟรีนะพี่นะ ต่อไปห้าสิบเอ็ดนะครับดูจอบใหญ่นะครับนี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะโอ้โห องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสองนะครับ อ่ะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ต่อนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบสามอ่ะพระกุนะครับนี่ไม่รู้ที่เลยเนื้อดินนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสี่นะครับแหวน หลวงพ่อกวยแน่เลยอ่าใช่ด้วย นี่แหวนอัปปะเก้าหลวงพ่อกวยนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบห้านะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญพ่อคูณนะครับเนื้อทองแดงนะครับปีหนึ่งสองนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับ อ่าพระพุทธรูปสามขาสุโขทัยนะครับสำริดกับเงินนะพี่นะองค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบเจ็ด วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่มวลสารสวยๆนะครับห้าสิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปห้าสิบแปดอันนี้ก็จะเป็นสังกระจายหลวงพ่อดิษเหรอนี่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับสายใต้นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปนะครับห้าเก้าหกสิบก็จะเป็น ร้อยปีวัดระฆังปีหนึ่งห้านะครับนี่นะครับวัดสมเด็จวัดระฆังร้อยปีนะครับปีหนึ่งห้าพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้านะครับ ต่อไปองค์นี้องค์ที่หกสิบนะพี่นะนี่ห้าเก้าหกสิบนะครับสวยทั้งคู่นะครับนี่นะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับนี่ห้าเก้าหกสิบ ต่อไปหกสิบเอ็ดนะครับ รูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะพี่นะนี่พร้อมกล่องเดิมๆนะครับองค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับรูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับผม องค์ที่หกสิบสองก็จะเป็นสมเด็จก้างปลาหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสองนะพี่นะ ต่อไปหกสิบสามหลวงปู่ภูเช่นกันข้างอุนะครับนี่ หกสิบสอง หกสิบสามหลวงปู่ภูไปเลยนะครับ นี่นะครับหกสิบสามข้างอุนะครับหกสิบสองพิมพ์ก้างปลานะครับเนื้อนี่ใกล้เคียงกันเลยโซนเดียวกันเลย ต่อไปองค์ที่หกสิบสี่นะครับหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับเนื้อปากก้านะพี่นะ องค์นี้องค์ที่หกสิบสี่ ใครเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดให้ผมด้วยนะพี่นะ จะได้เห็นคลิปเป็นคนแรกๆอ่าองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับหกสิบห้าก็จะเป็นเหรียญ ปักกดหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบหกเอ้ยหกสิบห้าองค์นี้องค์ที่หกสิบห้า องค์ต่อไปครับหกสิบหกก็จะเป็นนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ไออกนูนเล็กนะพี่นะนี่ องค์นี้องค์ที่หกสิบหกนะครับนางพญาพิมพ์อกนูนเล็ก องค์ต่อไปครับหกสิบเจ็ดเหรียญฉลุหลวงพ่อกัน นี่นะครับหกสิบเจ็ดนะพี่นะ องค์ต่อไปหกสิบแปดหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังมีหมูก็เป็นหลวงปู่หลวงปู่ทวดออกวัดคอกหมูนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบแปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณเนื้อปากก้าปีสามเจ็ดนะครับ อ่า องค์นี้นะครับ องค์ที่หกสิบเก้า ไปกันต่อนะครับ เจ็ดสิบ นะครับ เหรียญฉลุนะครับ รอห้านะครับ นี่ด้านหลังเป็นช้างปะพ่อนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบนะพี่นะ ต่อไปครับ เจ็ดสิบเอ็ด ก็จะเป็นยอดขุนพลนะครับ พระกุเนื้อดินนะครับ โอ้โห ดูมวลสารนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบสอง อ่า นี่ก็จะเป็นสมเด็จไอเป็นเจดีย์แหวกม่านบางขุนพรหมนะครับ นี่โอ้นานๆจะเจอพิมพ์นี้พร้อมตลับสวยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสองนะครับ แหวกม่านบางขุนพรหมนะครับ ต่อไปนะครับ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ก็จะเป็นหลวงปู่เผือกขุดสะใหญ่กับขุดสะเล็กนะครับ เจ็ดสิบสาม จะเป็นพิมพ์ขุดสะใหญ่นะครับ นี่นะครับ เจ็ดสิบสาม เป็นพิมพ์ขุดสะใหญ่ เจ็ดสิบสี่ จะเป็นพิมพ์ขุดสะเล็กนะพี่นะ นี่นะครับ นี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบห้า พระหล่อโบราณนะครับ นี่หลวงพ่อแช่มหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบหก ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหก ไปกันต่อนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ พระกุนะครับ นี่ เนื้อดินนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ เจ็ดสิบแปด ก็จะเป็นปิดตาสำริดนะครับ ออกเนื้อสำริดอมเขียวนะครับ นี่นะครับ ปิดตาองค์ใหญ่ๆนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปดนะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบเก้านะครับ อ่ะ จอบเล็กนี่ จอบเล็กนี่ จอบเล็กนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานดูเนื้อแล้วก่อนนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้านะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ เลี่ยมวินเทจนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบแล้วนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ ซื้อครบสามองค์ส่งฟรีนะครับ ใครซื้อไม่ถึงก็จะมีค่าจัดส่งนะพี่นะ อ่ะ มาแปดสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญเล็กนะครับ เนื้อทองแดงออกปีหนึ่งห้านะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับ แปดสิบสอง เข่าโค้งนะครับ นี่นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่แปดสิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ วัดบ้านแหลมนะพี่นะ เป็นเหรียญเหรียญปั๊มหลังแบบเหรอ นี่หรือเหรียญหล่อเหรียญอ่ะเหรียญปั๊มหลังแบบนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ แปดสามนะพี่นะ ต่อไปครับ แปดสี่ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมหลังสิงห์นะพี่นะ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อพ่อเดิมหลังสิงห์นะครับ องค์ต่อไปนะครับแปดสิบห้าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แตกลายงาสวยๆนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับแปดสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบหกอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จเป็นซุ้มชินราชนะไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบ แปดสิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับ แปดสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับแปดสิบแปด เหรียญฉลุนะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับนี่เป็นเหรียญหล่อฉลุนะครับแปดสิบแปด ต่อไปครับแปดสิบเก้าพระกุนะครับเนื้อดินนะครับองค์ใหญ่ๆเลยนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบเก้า องค์ต่อไปครับเก้าสิบก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อไปนะครับสำริดออกเงินนะพี่นะเป็นเสมาใหญ่นะครับนี่ สำริดออกเงินเลยนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบแล้วนะพี่นะ ต่อไปนะครับเก้าสิบเอ็ดอ่าวัดระฆังนะครับนี่ตัดแบบว่าเป็นโค้งแบบนี้เลยนะครับคาบแป้งขึ้นเลยนะพี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเอ็ด ต่อไปครับเก้าสิบสองนะครับฐานแซมนะครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสามเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมอีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสี่นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับหลังเป็นพปลนะครับนี่ องค์นี้นะครับองค์ที่เก้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบห้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับศูนย์ห้านะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้า องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบหกอ่าสมเด็จวัดเกตนะครับเจ็ดชั้นนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบเจ็ดอ่านางพญาพิมพ์สังคติโอ้โหสวยมากองค์นี้นะครับ เก้าสิบเจ็ดนะพี่นะนางพญาพิมพ์สังคติ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบแปดนะครับรูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับจังหวัดนครสวรรค์รุ่นแรกนะพี่นะนี่ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบแปดนะครับ อุดผงด้วย องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเก้าอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับมือรองนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเก้า อืมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่นนะครับเนื้อทองแดงนะครับรุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะพี่นะ อ่า ต่อไปหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับนี่สภาพผ่านการใช้นะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยสองนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสามนะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้งอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสาม องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสี่ก็จะเป็นเหรียญฉลุนะครับหลวงปู่ทวดเปิดโลกนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสี่ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยห้าก็จะเป็น พระกุนะครับขุนแผนใบพุทรานะพี่นะนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยห้า องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยหกนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ อ่าเหรียญหล่อพ่อกันเหรียญกลมนะพี่นะนี่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับเหรียญหล่อพ่อพ่อกันนะครับเหรียญกลมนะพี่นะหนึ่งร้อยเจ็ด ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยแปดนะครับอ่าเหรียญหล่อข้างอุนะครับหลวงพ่อขำหรือเปล่ากำแพงเพชรนะครับ หนึ่งร้อยแปดนะพี่นะ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยเก้านะครับนี่เลย ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยเก้า องค์สุดท้ายนะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับก็จะเป็นวัดระฆังนะครับ เจดีนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับมีแค่นี้แหละนะครับอย่าลืมนะพี่นะใครที่ชอบพระ ชุดนี้ นี่ใครที่ชอบพระชุดนี้นะครับขายเหมานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทยี่สิบสามองค์นะพี่นะ อ่าหลวงพ่อกวยสมเด็จพ่อกวยสี่องค์ที่เหลือก็จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับยี่สิบสามองค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่ะ อี พี นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ